ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ บ้านสวนมีตังนะครับ ก็วันนี้นะครับเย็นแล้วนะครับ เราก็ เก็บแพะขึ้นคอก นะครับ แล้วที่เห็นกำลังสับฟืนอยู่นี่ก็ เป็นการก่อไฟ ไล่ยุงให้กับแพะนะครับ นี่ครับ เราจะสับประมาณนี้ ซึ่งจะใส่ ในปี๊บนี้ได้พอดีนะครับ เราก่อไฟไว้แล้ว เราก็จะเอาฟืนพวกนี้ใส่เข้าไปนะครับ ไม่เยอะครับ ประมาณนี้พอครับ ครับเราก็จะใส่ฟืนไปแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ให้ได้ประมาณ เศษ2/3นะครับ แล้วก็จะใช้ ตัว ขี้แพะกบนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะให้ควันได้ทั้งคืนนะครับ ส่วนเช้ามาเราก็จะได้เป็น ขี้เถ้านะครับ เป็นขี้เถ้าขี้แพะแบบนี้นะครับ เพื่อนำไปใช้ในการ ปรับปรุงดินนะครับ เพื่อใช้ใน การปลูกผัก อะไรต่างๆนะครับ ปลูกผักบำรุงต้นไม้ใส่ในนานะครับ นี่ก็คือ ถ้าเป็นแกบก็คงเป็นขี้เถ้าแกบ อันนี้ เป็นขี้เถ้าขี้แพะนะครับ เป็น เหมือนสารปรับปรุงดินอย่างหนึ่งนะครับ ใช้ได้ในการเกษตรนะครับ ส่วนไม้บางส่วนเนี่ยเราก็จะได้เป็นถ่านนะครับ เอาไปหุงต้มได้ นะครับ นี่แหละครับผลพวงของการก่อไฟไล่ยุงให้กับ แพะเรานะครับ แพะที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะ ช่วยให้ ยุงกัดเขาน้อยลงนะครับ ไม่ได้ไล่ไปหมดนะครับ ก่อไฟไล่ยุงให้แพะนะครับ ผลพลอยได้ที่เห็นก็คือตัว เป็นปุ๋ยปรับสภาพดินนะครับ เป็นปุ๋ยเนาะก็คือปุ๋ยนั่นแหละครับ แถวบ้านผมเรียกว่าปุ๋ยนะครับ แต่ เขาก็เรียกกันว่าขี้เถ้าแกบนะครับขี้เถ้าปรับปรุงดิน แต่ผมเรียกปุ๋ยนะครับ ใช้แทนกันได้นะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก่อไฟไล่ยุงให้แพะ จากบ้านสวนมีตังนะครับ ไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งให้ไฟลุกให้ฟืนติดนะครับ เราก็จะใช้ ขี้แพะมากบนะครับ อันนี้จะอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ ไล่ยุงได้ทั้งคืนเลยนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ